꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค ภายในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนหา artifact ระดับ Secret อีกแล้วเช่นเคย ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ทำการหา artifact นี่เลยปูเหมือนกัน มันก็จะอยู่ในระดับ Secret เหมือนกันนะ ซึ่ง artifact อันนี้ผมแนะนำสำหรับสายหาเงิน มันค่อนข้างที่จะ meta กว่า artifact อื่นๆเลย เพราะว่ามันบวกค่าเงินในการที่เราจะใช้ในการฟาร์มหานะ โอเคเราพูดมากกันมาเยอะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะ และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์มผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืน Grow a Garden Steal a Brainrot แล้วก็ The Force และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องนึงที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย อย่างแรกเลยก็ทำการวาร์ปไปที่ Spirit Root ได้เลยนะ เมืองที่ สาม นั่นเอง ก็ทำการวาร์ปไปได้เลย พอเรามาถึงเราก็ทำการไปที่แม่น้ำอืม ตรงนี้เลย แล้วเราก็เลี้ยวทางด้านขวาเพื่อจะเข้าไปในถ้ำไป เข้าไปเลย ก็ออกมาทางนี้ตามผมมาได้เลยนะ เอ้ย มันจะเซตยออย่างเดียวเลยว่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย ลงไปทางใต้น้ำลึกได้เลยนะ ตรงนี้เลย มันก็ค่อนข้างที่จะลึกหน่อยนะ ใครที่ออกซิเจนยังมีน้อยก็ผมไม่แนะนำก็อย่าเพิ่งมาทำ quest ก็ได้เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะตึงมือน่าดู โอเค เรามาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็พยายามสังเกตแสงแสงอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีแบบใบไม้ปิดอยู่เราก็ทำการเข้าไปได้เลยนะ เออเออโอเค ก็มันจะมีกล่องขวางอยู่ก็ทำการเก็บมาได้เลย อันนี้ผมเก็บมาแล้วก็เลยไม่ต้องเก็บซ้ำก็ทำการเอาหน้าชนๆไปได้เลยนะ มันก็จะทะลุไปเลยเห็นไหมแล้วมันก็จะเดินได้เลยเห็นไหมอ่า ประมาณนี้เราก็เดินตามทางไปได้เลย อืม ตรงนี้เลยปึ๊บ เราก็จะเจอแมวอ้วนเลยนะ ชื่อว่า King Cat เลยนะ แล้วก็ทำการคุยกับมันไปได้เลย ถ้าเกิดน้องจะเอา quest ก็ทำการให้ quest มันไปได้เลย ซึ่ง quest มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละ step เลยนะ อ่า quest นี่ ผมก็ได้ทำ quest ทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมจะพาไปดูจุดแต่ละจุดที่ปลามันเกิดเลยนะ โอเคทำการ warp เลย โอเค ผมก็ลืมบอกไปเลยว่า quest King Cat เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ quest เดียวนะ แต่ quest มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเลย ก็คือเราที่ต้องไปหาเอ่อกลายพันธุ์ที่มันเป็น Angelic หรือว่า Golden ยี่สิบ ตัว แล้วก็ Angelic อีกตั้ง สาม ตัว มันหาค่อนข้างยากผมแนะนำก็ทำการ re เซิร์ฟหาแล้วก็วนแถวแถวเมืองแรกไปนะ มันเดี๋ยวมันก็เจอเอง โอเค สองอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันหาได้ทั่วทั่วไปเลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถหาได้หมดเลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ bluefin tuna ซึ่ง bluefin tuna น้องอาจจะยังไม่รู้นะว่ามันหาได้เฉพาะจุดเท่านั้น ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีจุดอื่นด้วยหรือเปล่าที่หาได้ แต่ผมจะพาไปจุดที่ผมมักจะใช้ในการฟาร์มประจำเลยสำหรับ บู bluefin tuna เนี้ยก็ทำการมาทางเรือโจรสลัดได้เลยนะ โอเค ถ้าเราดวงดีก็อาจจะเจอเลย หรือถ้าเกิดดวงไม่ดีก็ทำการ re เซิร์ฟหาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดนะ นี่ตรงนี้เลย ขออนุญาตขับเรือไปสักแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะไม่เกิดนะ ซึ่งปลา bluefin tuna มันจะตัวใหญ่ๆเลย ก็จะสังเกตได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ มีแต่ปลาหน้าคนเนี่ยที่เกิดเนี่ย ไม่มี bluefin tuna ซึ่งหน้าตา bluefin tuna ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็หน้าตาประมาณนี้เลย ตัวจะใหญ่ๆหน่อยนะประมาณนี้เลย มันก็จะแหวกว่ายอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็อยู่ในระดับ Legendary เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะยาก แต่ว่าถ้าเกิดน้อง re เซิร์ฟหา มันก็คงไม่ยากอย่างที่น้องคิดไว้ ไอ้ที่ยากๆจริงๆก็จะเป็นพวก เอ่อ พวกอันนี้เลย จะเป็นพวกไอ้พวก mutation ต่างๆเนี่ยมันยากกว่าเยอะ แล้วก็ Big Mouth Fish ก็จะหาได้จากเขตแค่ทะเลทรายเท่านั้นนะ หรือว่าหาได้จากอื่น อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนมากที่ผมเจอก็คือทะเลทราย เดี๋ยวผมจะทำการ warp ไปเลยละกันนะ โอเคเราก็มาที่เมืองทะเลทรายนะ ซึ่งมันจะมี สองตัวที่เราจะต้องหาในนี้นะ จะเป็นทางด้านของ Big Mouth Fish แล้วก็ทางด้านของ Blackfin Tuna นะ Blackfin Tuna เราก็จะหาได้ค่อนข้างง่ายเลย เพราะว่ามันใช้ ยี่สิบ ตัว นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย Blackfin Tuna มันก็จะแหวกว่ายอยู่ประมาณนี้ มันก็จะมีเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะ Blackfin Tuna ก็สามารถมาหากันได้เลยตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ ตัว แล้วก็ Big Mouth Fish ก็จะหาได้จากการที่มันจะว่ายแหวกเวียนอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดน้องไม่เจอก็สามารถไปหาเซิร์ฟอื่นได้นะ ไปรีหาได้เลย ซึ่งหน้าตาตัวมันก็จะประมาณนี้เลย นี่ นี่เลย หน้าตามันก็จะกวนๆหน่อยสำหรับ Big Mouth Fish ก็สามารถหาได้ ใช้ประมาณ สาม ตัวเท่านั้นในการหา เอ้ย ไม่ใช่ อันไหนวะ เอ่อห้าตัว เออห้าตัวในการหา Big Mouth Fish ก็ทำการรีรีไป เดี๋ยวมันก็เจอเองอะนะ โอเค อย่างต่อไปก็จะเป็น Jellyfish กับไอ้แคะหอย ยี่สิบ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว การแคะหอยนี่คืออะไร ผมชอบเรียกประจำ ก็คือการที่เรานำไอ้พวก อ่า ผมมีไหม เออ พวกเนี้ย พวก จีออสเนี่ยไปทำการ หาเจ๊เพื่อจะทำการค้นหา artifact นะ ประมาณ ยี่สิบ รอบ จะเป็นของอะไรก็ได้สำหรับเมืองไหนก็ได้ก็ทำการแค่ไปเลย ยี่สิบ อัน ก็จะเสร็จ complete แล้ว ส่วน jellyfish อย่างที่น้องรู้กันอยู่แล้ว jellyfish ก็จะอยู่เมืองอ่า Spirit Root เลย จะเป็นแมงกะพรุนนั่นเอง จะเป็นแมงกะพรุนอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องติดสถานะอะไรต่างๆ ก็สามารถจับได้เลย ยี่สิบ ตัว จับไปเลย ยังไงก็ผ่าน quest อยู่แล้ว นี่ อันนี้เลยสำหรับแมงกะพรุน jellyfish นี่ อันนี้เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายอาจจะค่อนข้างลำบากนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ end game แล้วมันก็ไม่ลำบากอย่างที่คิดหรอก ก็คือเราต้องจ่ายเงินให้มัน หนึ่งแสน cash ในการที่เราจะเสร็จ quest นี้ได้นะ โอเค เราก็ทำการกลับไปที่เดิมเลย ถ้าเกิดน้องทำ quest เสร็จแล้ว เราก็เตรียมเงินไว้ หนึ่งแสนเลยนะ เราก็กลับมาที่จุดเดิมได้เลย มา แล้วก็ทำการคุยกับมัน อย่างแรกก็คือให้เรา give money ให้มันก่อน หนึ่งแสน แม่งเป็น quest ที่ปล้นกันชัดๆเลย ให้ตายเถอะ โอเค give ไปแล้ว หนึ่งแสน เราเสียแล้ว หนึ่งแสน โอ้โห อุตส่าห์เก็บออมรอมริบมาอย่างเยอะ แล้วก็ทำการส่ง quest ได้เลย complete เรียบร้อยไหม อ่า เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็น The King Fortune มานะ ซึ่งจะเป็น Artifact ระดับ Secret เหมือนกัน เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ นี่ไง อันนี้เลย ผมบอกเลยว่าในการหาเงิน Artifact อันนี้คือโคตรตอบโจทย์ เพราะว่ามันบวก cash สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเยอะในบริวารหนึ่งเลยนะ ในการบวกก็อยู่ในระดับ Secret เหมือนกันก็สามารถมาทำหากันได้เลยนะ quest มันก็ค่อนข้างยากแหละ แต่เกิดน้องรับมาแล้วก็ตีไปเรื่อย ทำไปเรื่อย มันเจอพอเจอปลานู่นปลานี่ที่มันอยู่ใน quest ก็จับมันก็ไม่ต้องซีเรียส ทำไปเรื่อยๆยังไงก็ได้อยู่แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อไปละ
お前はもう死んでいる。